ตอนเย็นกล้องผมสวยกว่า
นี่
อันนี้ เราก็
Yeah, I see before short.
จะไปรอบบ่ายอันนี้รอบเย็นนะครับผม 4:30 เดี๋ยวจะไปกันที่บูพยา
ไปเดินขายของอ่ะไม่เป็นไร
นี้อยู่
เนี่ยไปดูขายของซื้อผ้าอีก
ริมแม่น้ำอิระวดี
บูพยา
บูพยา
วัดสุดท้ายแล้ว
ที่หนึ่งใช่ไหม
วัดเดียว
อ๋อ
กี่วัดนะ
Only one เดียว
วัน only one หรือว่า two one นึ
Yeah.
วัน
Go to sunset ล่ะ
โอเค แล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตก ด้วย
Sunset and riverside.
ตรงริเวอร์
I boat
แต่วันนี้บอย ก็ไม่เคยมานะบูพยา
go around. Huh?
อันนี้เป็นเจดีย์ที่อยู่ข้างทางนะครับผม ข้างทาง ก็สวยดีนะ ยาวาฮงจี Temple คือตรงเนี้ยอันนี้เป็น ผมออกมารอบเย็นนะตอนนี้รอบเย็น เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในหน่อย
อันนี้วัดเล็กนะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 แดดไม่ร้อนแล้วนะครับ แต่รอบเย็นนี้เราจะไปไม่กี่วัดนะเราไปไม่กี่วัดเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงแม่น้ำอิราวดีนะครับผม ก็ขับ รถนะครับถ้า จะมีเจดีย์ตลอดทางเลยนะเพียงแต่ว่าเราจะแวะจอดตรงเจดีย์ไหน โอเค จริงข้างบนได้ถ้าขึ้นไปได้ดีสวยเลยอ่ะขึ้นไม่ได้เขาไม่ขึ้น เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มันคล้ายๆคล้ายๆเหมือนนี่เลยเนอะพระราชวังข้างบนเนี่ย เห็นปะ จริงๆก็ ขึ้นไปเดินดูสวนเลยล่ะ โอ้มีนกตาย คือตรงนี้ไม่ค่อยมีคนดูแลเนอะ นี่ขี้อะไรสักอย่างเนอะ โอ้ ทั้งนกทั้งค้างคาวนะอยู่ในนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นขี้ค้างคาวป่ะบอย มีนกตายด้วย
น่าจะใช่ใช่
คือแบบมันเป็นเจดีย์ไม่ดังเลยไม่มีคนดูแลไงเนอะ
นกตาเต็มเลย
เนี่ย ไม่มีพระเพื่อเลย ตรงนี้ไม่มีพระนี่ไงจริงๆมันมีกระไดนะมันขึ้นเขาห้ามขึ้นเห็นปะเพราะมันเป็นชั้นๆอ่ะตรงนี้เขาล็อกกระไดไว้แต่ตรงนี้ที่จะขึ้นไปข้างบน
ใหญ่นี่
อ๋อเดี๋ยวไปดูสิ อ๋อมีพระอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ มีพระ จริงๆตรงนี้มันต้องขึ้นไปข้างบนนะเอามีภาพเขียนโบราณ มีภาพเขียนโบราณอยู่ ภาพฝาผนังโบราณแต่ข้างบน จริงๆมีเยอะแหละแต่มันกระเทาะไง เสียดายขึ้นข้างบนไม่ได้ ข้างบนเนี่ยขึ้นได้สวยเลย ข้างบนขึ้นไม่ได้
ห้องเนี่ยก็มีห้อง
เออใช่
มีหน้าต่างเจาะ
มันเหมือนพระราชวังอ่ะเนี่ยข้างบนก็เหมือนเป็นป้อมยิงจากข้างบนได้เลยปืนใหญ่ปะวะเนี่ยหรือที่ระบายน้ำวะไอ้ท่อนั้นอ่ะ
เลยนะ
<laughs>
ระบายน้ำทำใหม่
ที่ น่าจะทำระบายน้ำขังข้างบนมากกว่าเนี่ย
เนี่ยเห็นเขาถอดรองเท้าเราเลยต้องถอยก่อน
เอาเขาถอดรองเท้าเลยเพราะเรา
มีพระด้วยไง
อ๋อไม่เป็นไรเราดู รอบๆแล้วกันเนี่ย
ตอนถ่ายรูปนี้
สวยดิ ข้างบนขึ้นไปไม่ได้นะขึ้นไปน่าจะสวยอ่ะ เอาล็อกกุญแจเอาไว้ ข้างนอกก็จะมีเหมือนเจดีย์เล็กๆเนะ แล้วข้างบนนู้นน่ะ มันเป็นเหมือนห้องโถงน่าจะมีพระอยู่ข้างบนอีกด้วยนะเนี่ยข้างบน บนยอดนะ อันนี้เป็นเจดีย์เล็กๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ โดยรอบ เจดีย์เล็กก็จะมีพระเหมือนกันนะนี่ เข้าไปข้างใน เจดีย์นี้ก็สวยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูแลนะครับข้างล่าง ขี้ค้างคาวนกตายเต็มไปหมด
ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่บูพยานะครับริมแม่น้ำอิระวดีเดี๋ยวทาโกจะถ่ายรูป เราผ่านมาเจออีกวัดหนึ่งเข้าซะหน่อย
กระโดดปลิน
กระโดดวัดขอโทษ
มีวัดหนึ่งโอเค โอเค ตอนนี้ก็เป็นอีกเจดีย์ใหญ่เจดีย์นะครับก็ขับรถผ่านพอดีแล้วตอนเมื่อตอนเช้าเราไม่ได้มากันก็เลยแวะซะหน่อย ตรงนี้ชื่อจอดอปรินพยานะครับจอดอปรินพยา AD 1203 น่าจะเป็นปี ที่สร้างนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วกัน
ဟိုဘက်ကမှရှိတယ်
ဒီမှာ
ဘလူပဲဘူးမတတိကိုကြိုက်ကြ
။
ตรงนี้นะครับกางเกงขาสั้นนี่เข้าไปได้นะ อันนี้บอยไม่ได้เข้ามาเพราะบอยใส่กางเกงขาสั้นนะครับ บอยนึกว่าไปดูแค่พระอาทิตย์ตก ข้างในก็จะมีพระ องค์ใหญ่นะ ก็มาแล้วต้องไหว้พระสักหน่อยกัน แต่ขอตัวไหว้พระก่อนครับผม ภายในก็ในเกือบทุกเจดีย์นะคล้ายๆกันนะครับแต่การก่อสร้างคล้ายๆกัน แต่อย่างเนี้ยก็จะทำมาใหม่ปูพื้นอย่างดี เพราะว่าคนมากันเยอะนะครับ ข้างบนนี้เหมือนมี ร่องรอยของ ภาพเขียนนะ แต่มันไม่เห็นแล้วอะมันลางหมดแล้ว แต่นี้มีพระใหญ่อยู่โดยรอบนะ ตรงนี้ก็มีพระใหญ่ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็จะเป็นแบบเหมือนกันนะ โดย เดินโดยรอบก็จะคล้ายๆกันหมดครับ ก็จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ตลอดเลยนะ
ဒါလည်းဒီဥစ္စာကတော့ဒီချက်ကဒါလေးကဟိုကလပ်မရှိတော့ဒီပုံလေးမှာဒီလိုတင်းနေနေကြတယ်ဟုတ်ကလပ်ကတော့ဒီပျက်စီးသွားတာကြာ
ที่โรงแรม
อันนี้ออกมาก็ สั่งน้ำปั่นหน่อยนะ ผมสั่งส้มปั่น
นี่เขาใส่เชื่อมอ่ะ
ซันควิก ส้มซันควิกปั่น
ใส่เชื่อมก็เขาจะเอาหวานน้อยก็บอกเขาหวานน้อยก็บอกเขา
อันนี้ก็ 5,000 จานเลยนะ เป็นซันควิกถ้าเป็นส้มธรรมดาก็4,000 อันนี้ซันควิกเป็นเลย 5,000 จาน โอเค ไปละ
River View โอ้โห River View ถึงแม่น้ำเลยเนี่ยวะ
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงที่วัดบูพยานะครับผมเป็นวัดที่ริมแม่น้ำอิระวดีนะ เป็นเหมือนตลาดเลยนะเนี่ยคึกคักมากของขายเต็มเลยของกินด้วย ยังไม่เคยมา
เออแต่ก็ถอดกันเต็มเลยอ่ะ
ต้องขอ เป็นเหมือนตลาดมีตลาดหน้าวัดนะของขายเยอะมากทั้งเสื้อผ้าทั้งของกินเลยนะครับนี่ครับบูพยา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกัน คนเยอะเหมือนกันนะ คึกคักมาก โอ้ จะเห็นวิวแม่น้ำอิระวดีเลยนะครับผม
哎，别急，哎，
อ๋อ ตรงนี้เป็นเหมือนเรือถ้าจะวิ่งล่องชมวิวนะครับ ตรงนี้เรือ และเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกด้วยนะ ตรงนี้ นี่เขามารอดูพระอาทิตย์ตกกันนะ นี่ไงเขารอดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้แหละ
ไม่ลงไปข้างล่างดิพี่บอลมันเข้ามาไม่ได้
เนี่ย เนี่ย
ลงไปข้างล่างนู่นก็ได้นั่นน่ะ
เออ
เรือเขาไม่
มีระวังมีเรือแต่ว่า
แต่แค่ข้ามไม่ได้
ข้ามไม่ได้อันตรายเขาบอกว่ายังมีชูตติ้งกันอยู่
ข้ามไปฝั่งนู้นไม่เป็นอะไรวะ
มะกวยไอ้มั่งที่บอกอะไรเมืองมะกวยป่ะ ไปไหนคนเยอะมาก
มองละ
อันนี้พระอาทิตย์เราจะมารอดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้นะ
ไม่เดี๋ยวไปข้างล่าง
เนี่ย อันนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะนั่งล่องเรือนะครับ ล่องเรือ ล่องแม่น้ำอิระวดีนะครับทั้งหมดก็ 25,000 จานไม่แพงนะ5 คน ก็คือทั้งหมดเลย 25,000 จาน ดีนะครับที่ ถอดเท้าเปล่าเพราะเข้าวัด เพราะถ้ารองเท้ามามีแต่ทรายเข้ารองเท้าเต็มแน่เลย ถือว่าโอเคนะครับมาทริปนี้เราได้ นั่งเรือร่องแม่น้ำอิระวดีนะครับผมได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วย สวยงาม คือนี่ไง
เฮ้ยพี่อ่ะ
ตัวเลยเหรอ
ก็แค่นี้ไง
คุณเตอร์นั่งได้เลยตาม
ฮะ
Personal เลยเหรอ
สบาย ฮะ
Personality เลยเหรอ
เตะ
ไม่ส่วนตัวเลยเว้ยไม่ต้องไปรวมกับใคร
เราขึ้นแค่5 คนนะครับ 25,000 จาน
โอเค let's go ก็เหมือนเราล่องเรือซีเรียมไง
ยังไง ดูพระอาทิตย์ตกบนเรือด้วยนะแจ๋วเลย
เบียร์ก็กระป๋อง
ตอนนี้เรือเขาก็จอดนะครับจอดกลางแม่น้ำ ให้เราแบบถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็ดูจังหวะที่พระอาทิตย์ตกด้วยครับผม ใกล้ตกละอีกหน่อยเดียวเองตรงนั้นภูเขาเนี่ยเกือบถึงแล้วเกือบถึงปลายภูเขาแล้ว
เต็มตัวนะ เห็นพวกเรือเหมือนอ่ะก็ต้องเรือสวนไหม
มาไม่ครับ กดเข้ามาลูก กล้องสวยๆตกแล้วแล้วกู
ไม่คุ้มเลย
กลับมาทางอื่นดูว่า
นี่ก็ตกแล้วก็ดูทันไง
ดีอ่ะเนี่ยได้ดูพอดี
โอเคครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกรับขอบฟ้าเรียบร้อยนะครับ ทางคนเรือก็บอกถามว่าเราโอเคไหมบอกโอเคแล้วก็กลับเข้าฝั่งแล้วครับผม
Let's go.
กลับเข้าฝั่งแล้วถือว่าทริปนี้เป็นทริปการเที่ยวพุกามที่สมบูรณ์ที่สุดนะที่ผมมารอบนี้นะครับผมเพราะเราได้ดูทั้งพระอาทิตย์ขึ้น
ฟิน
และพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วพระอาทิตย์ตกเนี่ย คือสวยงามตรงที่ว่าเราร่องเรือมาอยู่กลางแม่น้ำอิระวดีเลยนะครับผม ถือว่าเป็นทริปที่ โอเคมากนะครับสำหรับในการมาครั้งนี้ครับผม
ไม่ได้คิดว่าจะมาดูตกกลางน้ำนะ พอดีเป๊ะเลย เพราะเราออกมาจากตรงนี้เหรอ ใช่ป่ะ อ๋อแสดงว่าน้ำมันซัดเรามาดิถูกป่ะ
ใช่ ใช่ น้ำพัดเรามา
อ๋อ
น้ำพัดเรามาเรื่อยๆเมื่อกี้เราอยู่โน่น
โอ้ อยู่นู่นไม่ได้สังเกต
เออเที่ยวไวยังวะ
นะ ว่าเมื่อกี้อยู่นู่นเลยนี่อยู่นู่น
อันนี้มันจะลงอ่าวเบงกอลนะมหาสมุทรอินเดีย
โอเคบอยเป็นไงบ้างทริปนี้
โอเคได้ดูพระอาทิตย์ตกดินกลางน้ำโดยไม่ได้คาดหวัง
นะ
ได้ดูพอดี
โอเคโอเคตอนนี้เราถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเราจะลงละ
เรือก็ไม่ไหวละ
ค่าเรือแค่ 25,000 จาร์ดเองนะถูกมาก
โอเคถูกนะ
ถูกมากถูกมากเราเนี่ยหมดเนี้ย ทั้งลำเนี่ย 25,000 จาร์ด
โอเคอยู่
ถูกมากครับผม โอเคครับเราจะกลับแล้วครับผมสำหรับ รอบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ครับ สำหรับการมาทริปที่พุกามนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผมก็เป็นทริปที่จบแบบสมบูรณ์มากคือตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกแล้วดูกลางแม่น้ำอิระวดีนะครับอยู่ตรงที่บูพยานะครับบูพยา ก็ โอเคครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปสำหรับ การมาเที่ยวที่พุกามนะครับก็ทั้งหมด2 คืน 3 วัน
ใช่
ณตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อก็ติดตามรับชมกันต่อนะครับว่าผมจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่ออีกทีครับสำหรับในคลิปหน้าสวัสดีครับผม